สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Thanyanyont Channel นะครับ วันนี้อยู่กับผมเซลแสงอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆทุกท่านมาชมรถมือสองนะครับซึ่งที่เพิ่งได้มาใหม่นะครับ จะบอกว่าสภาพนางฟ้าเลยนะครับ นั่นก็คือรถมือ 2 รุ่น Honda Lead 125 ตัวดังนะครับ ซึ่งตอนนี้กำลังฮิตกำลังเป็นกระแสอยู่นะครับ คันตรงหน้าผมนะครับจะเป็นรุ่นของปี 2023 นะฮะ เป็นรุ่นเครื่องยนต์ 4 วาล์วนะครับ รถเพิ่งจดทะเบียนได้แค่ 5 เดือนเท่านั้นเองนะครับ ไมล์จะอยู่ที่ 8,800 กิโลเองนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ก็จะอยู่ในหมวดของเกรด A นะครับ แล้วก็รถก็จะอยู่ในรถของมือ 2 เกรด A นะฮะ ซึ่งจะมีการรับประกันคุณภาพศูนย์นะครับ 1 ปีหรือ 10,000 กิโล เรามาดูออปชันที่ติดรถมานะครับ ก็จะได้เป็นระบบเบรกแบบ combined brake นะครับ ล้อหน้าเป็นดิสเบรก ล้อแม็กล้อหน้า 12 นิ้ว ล้อหลัง 10 นิ้ว ล้อเดิมจากโรงงาน สภาพยางสวยงามใช้งานได้นะครับ ระบบไฟเดิมโรงงานเลยนะครับ ไม่มีการดัดแปลงสภาพแต่อย่างใด อันนี้เครื่องสตาร์ทติดง่ายครับ เป็นเครื่องยนต์ ESP Plus 4 วาล์วนะครับ ไฟหน้าเป็น LED นะฮะ ก็มีเข้ามาใหม่คันเดียวนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจ Honda Lead มือ 2 คันนี้นะครับ ก็รีบทักหาเราด่วนนะครับ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ